ลงทะเบียนรับส่วนลดค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปากันแล้วหรือยัง ซึ่งสามารถทำเองได้ง่ายผ่านเว็บไซต์ โดยรอบใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็สามารถเริ่มทำได้แล้ว และจะได้รับส่วนลดในครั้งแรกคือเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งทั้งนี้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ สามารถลงทะเบียนค่าไฟฟ้าผ่านช่องทางดังนี้ หนึ่ง ที่สำนักงานการไฟฟ้านครหลวง หรือที่เว็บไซต์ และติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ สอง สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือที่เว็บไซต์ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์หมายเลข หนึ่งหนึ่งสองเก้า และ สาม กิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือ หรือเว็บไซต์ หรือโทรไปที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง แปด สี่ วิธีการลงทะเบียนค่าไฟฟ้าผ่านเว็บไซต์ทั้ง สาม ช่องทาง มีวิธีการทำได้ด้วยตัวเองดังนี้ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง สอง จากนั้นก็กรอกรหัสเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้า หรือว่าเลขมิเตอร์ไฟฟ้าเป็นหมายเลข แปด หลัก สาม กรอกบัญชีแสดงสัญญา ก็จะเป็นหมายเลข เก้า หลัก หรือไม่ก็ สิบ หลัก สี่ ใส่ชื่อนามสกุล ห้า ใส่ที่อยู่ หก กรอกเลขบัตรประชาชน เจ็ด ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือ แปด กรอกอีเมล และ เก้า กดปุ่มลงทะเบียน จากนั้นก็จะอยู่ระหว่างการตรวจสอบของกรมบัญชีกลาง และก็จะได้รับการแจ้งผ่านข้อความ เอส เอ็ม เอส ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ให้ไว้ การลงทะเบียนค่าน้ำประปาสามารถทำได้ผ่านช่องทางดังนี้ หนึ่ง สำนักงานการประปานครหลวง ทำผ่านเว็บไซต์หรือสอบถามได้ที่ หนึ่งหนึ่งสองห้า และสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาค ทำผ่านเว็บไซต์ หรือติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลข หนึ่งหกหกสอง ส่วนวิธีการลงทะเบียนค่าน้ำประปาทำผ่านเว็บไซต์ได้ด้วยตัวเองเช่นเดียวกันดังนี้ เข้าไปที่เว็บไซต์ตามพื้นที่ของตัวเอง จากนั้นก็กรอกชื่อที่อยู่ของผู้ลงทะเบียนตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใส่หมายเลขบัตรประชาชน ใส่อีเมล ใส่เบอร์โทรถ้าเกิดว่ามี เลือกสาขาของบ้านที่จะใช้สิทธิ์ กรอกเลขผู้ใช้น้ำ แล้วก็เลือกรูปภาพให้ถูกต้อง จากนั้นก็กดปุ่มตกลง กรณีมีการลงทะเบียนสำเร็จภายในสิ้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา หรือลงทะเบียนเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา ก็จะได้รับสิทธิ์ครั้งแรกทันที ในเดือนพฤษภาคมนี้ หากใครไม่สามารถลงทะเบียนได้ทัน ยังคงสามารถลงทะเบียนได้ก่อน ภายในวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน และท่านจะได้รับส่วนลดในบิลเดือนถัดไป